สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกๆคนมาอัปเดตต้นไม้ที่ร้าน วิไลพรไม้มงคลค่ะ เบอร์โทรนะคะตามนี้เลย ใครสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ฟิโลก้านส้มนะคะ ฟิโลก้านส้ม กระถางสิบนิ้วนะคะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยบาท
ตามหาราคาสามร้อย
สวยมากเลยนะคะ
เอาไปเดี๋ยวพี่ ไปติดสงกรานต์อีกหลายวันเลยนะ ถ้าเอาแพงกว่านั้นนะ มีไหมล่ะ
หนึ่งพันสามร้อยบาท นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทดูกระถางนะคะ ฟิโลก้านส้ม ไปยาวอย่าไปใหญ่นะคะทุกคนดูค่ะ
ตกลงคือเราขายผิดราคาใช่ไหม สวยมากเลยเนี่ย
หนึ่งพันสามร้อยสวยมาก
สวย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  กำลังกำลังเหมาะสม
เก้าชั้นได้
นี่กำลังขายเนี่ยนี่กำลังขาย
พี่เอามาฝากขายได้ไหม
สวยมากเลยนะคะหนึ่งพันสามร้อยค่ะฟิโลก้านส้ม โชคเก้าชั้นด่างนะคะโชคเก้าชั้นด่างหินอ่อนค่ะ สวยมากเลยนะคะกระถางใหญ่ๆนี้ สี่พันค่ะ
เอานี่ เดี๋ยวดันนี่ออก
สวยมากเลยนะ
ไอ้ตรงเนี้ย เสร็จแล้ว
ต้นใหญ่สมบูรณ์ค่ะ
ไอ้กับเพื่อนเพื่อนเปิดร้านขาย
ต้นนี้ด่างเหลืองค่ะ
ของชำอยู่เสร็จแล้ว มันไปซื้อพวกเนี้ยข้างโล
โชคเก้าชั้นด่างเหลือง
มาขาย
ต้นนี้ด่างเหลืองนะคะ <laughs>
แล้วน่าจะเป็นว่า
สี่พันค่ะ กระถางใหญ่ๆ นี่นะคะ ตัวนี้หินอ่อนค่ะ โชคเก้าชั้นหินอ่อน ขึ้นไปตั้งแม่ได้เลย โชว์สวยสวยดูนะคะ สมบูรณ์มากดูรากค่ะ โชคเก้าชั้นด่าง ไม้สวยๆ สี่พันนะคะ นางเหลืองสี่พัน โชคเก้าชั้นหินอ่อน ลายหินอ่อน สี่พันเหมือนกันจ้า พิงปรินเซสนะคะ พิงปรินเซสเจ้าหญิงสีชมพู สวยมากเลยนะคะ กระถางไซส์นี้หกนิ้วนะคะทุกคนหกนิ้ว ราคาสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากเลย ดูนะคะ ด่างขึ้นมานี่ฮับค่ะ Pink Princess นี่ขึ้นมาตรงนี้ด่างแล้วนะคะฮับค่ะ สวยมากเลย สองร้อยห้าสิบ สวยมากเลยนะคะ Pink Princess เรามาดูกระถางใหญ่นะคะ กระถางแปดนิ้ว ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะ ดูออกมา ลูกออกมานี่ด่างแล้วนะคะ ต้นด่างนะคะ ตั้งแม่ได้เลยนะคะเนี่ย ด่างฮับสวยมากเลยนะคะ ฮับนะคะ กระถางสวยๆ ต้นนะ ก้านนี้ก็ด่างไปเลย นะ ด่างฮับทุกใบเลยต้นนะ ต้นก็ฮับต้นก็ด่างค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะออก ออกหน่อมาแค่เนี้ย ด่างแล้วนะคะทุกคนตั้งแม่ได้สบายเลยดูค่ะ ด่างชัดตั้งแต่ใบแรกๆ แตกหน่อ ต้นนี้ด่างนะคะ กระถางใหญ่นี้เจ็ดร้อยนะคะทุกคน เจ็ดร้อยนะคะกระถางแปดนิ้ว ตั้งแม่ได้เลยนะคะดูค่ะออกมาแค่นี้ด่างแล้วนะ ด่างแล้วค่ะดูค่ะ ด่างแล้วค่ะ ซื้อไปตั้งแม่ได้เลย กระถางใหญ่เจ็ดร้อยบาท กระถางนี้ สองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้ว หกนิ้วก็ไม่ขี้เหร่นะคะ นี่ ปักข้อนี่ใบใบข้อที่ปักชำค่ะ แตกหน่อขึ้นมาคือหน่อนี้นะคะ สวยมากเลยนะ นี่คือข้อที่ชำนะคะนี่คือใบข้อค่ะชมพูมีแค่นี้ นี่คือใบปักชำนะคะข้อ แตกมาสองหน่อเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะน่าจะเป็นสองผ่า แตกมาสองหน่อสองต้นเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ กิ่งนี้นะคะ ข้อนี้ค่ะ หน่อออกมาคือหน่อนี้นะคะ แตกใบออกมาใบแรกก็ชมพูหวานเชียวค่ะ สวยมากเลยนะคะกระถางนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ ด่างฮับเลยนะ ข้อ สวยๆทุกกระถางนะคะ สนใจทักสอบถามได้จ้า ร้านวิไลพรไม้มงคล
คุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ยายโสจะลงคลิปทุกๆวันตอนเที่ยงตรงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ